เราก็มาต่อในชั้นสองกันต่อเลยนะครับสำหรับบอสนกนะครับ ของทีมป๋าแสงนะ ก็ไปเล่นกันเลยนะครับ โอ้ พลังงานไม่พอนะครับ ใช้เลยแล้วกันนะครับ ในชั้นสองนะครับ เฟสที่เราต้องระวังนะครับ คือเฟสสองแล้วก็เฟสสามนะครับ นอกนั้นคือ easy มากนะ ในเฟสสองนี่นะครับ คือเรานี่ต้องมีตั้งท่านะครับ ถ้าไม่มีตั้งท่านี่ ตายยกทีมแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้ปลาแถกแสงเหมือนผมนะ ก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่ามีเพลิงสุดท้ายนะ แต่ก็ไม่ผ่านนั่นแหละนะครับ ใน turn แรกนะ ผมจะตั้งท่าไปเลยนะครับ แล้วก็ตีตีไปเลยนะ อย่างนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บการ์ดเดียไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ ที่ผมให้ตีเดี่ยวของเมกาดาเป็นใบที่สองนะครับ เพราะว่าจะได้ลด damage ที่ได้รับนะครับ ลดลงนะ นี่ครับ ลด damage ที่ได้รับนะ เป็น passive skill ของนัดมืดนะครับ phase ต่อไปก็จบได้ น่าจะจบได้แล้วนะครับ อันนี้คือใน ไม่ใช่ phase ต่อไปดิ ใน turn หน้านะครับ เออ พูดผิดอีกแล้ว พูดผิดแล้วนะครับ ใน turn หน้านะ ถ้าจบ จบใน turn หน้าก็ขอตั้งท่าขึ้นแล้วกันครับ แต่ถ้าตั้งท่าไม่ขึ้นนะครับ ผมก็มีวิธีแก้นะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะฟาดอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะ น่าจะตายแล้วมั้ง ใน turn นี้ ตายแล้ว ตายไหมเออตายอยู่นะครับ ตั้งค่าขึ้นไหม ที่จริงพวก passive skill นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ก็สนใจก็ได้นะครับ เออดีที่ตั้งค่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าตั้งค่าไม่ขึ้นนะ เราสามารถนะครับใช้การ์ดตีเดี่ยวของป๋าการ์ดใบนี้นะ ปิดตอนที่ว่าเลือดมันเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องคำนวณ damage ดีๆนะครับ อันนี้คือเอาชัวร์ดีกว่านะครับ คือตั้งท่าไปเลยนะ แล้วก็ตีเดี่ยวไปเลยนะครับ อย่างนี้นะ อันนี้คือบอสมันได้ passive skill คือเพิ่มเกรด ulti นะครับสามอันนะสามจุดนะครับ ใน turn หน้าผมก็จะจบ phase สองได้แล้วนะครับ phase สองนี่ถ้าไม่มีตั้งท่าก็ตายทั้งทีมนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่ามันจะตายตอนไหนนะครับ ถ้าไม่มีตั้งท่านะ นี่เลยนะครับ ตอนที่มันใช้ skill ตีหมูนี่เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครตัวตั้งท่านะครับ ใช้ทามิเอล ทามิเอลแดงเลยนะครับ ก็คือตายทั้งทีมนะครับ เราต้องใช้ทามิเอลฟ้าเท่านั้นนะครับ ในการตีบอสนกนะครับ ใน turn นี้นะครับ ผมก็จะอย่างนี้ไปนะครับ อันนี้คือผมจะตั้งท่าทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตายแล้วนะครับตอนนี้นะ ที่จริงมันต้องใช้สามการ์ดนะครับ ในการจบ turn นี้นะ แต่ว่าผมใช้สองก็ได้นะ เพราะว่าการตีเดี่ยวของป๋ามันจะมีอะไรนะที่ว่าเด้งรอบสองครับ นี่นะ เราดูนะครับ นี่นะ ถ้าเราไม่มีตั้งท่าเราก็ทำอย่างนี้นะ นี่มันก็จะตายอย่างนี้นะครับ เพราะมันจะมี อ่าเลือดบอสเด้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มาครับ เราก็มา phase สามแล้วนะครับ ใน phase สามนี้นะครับ มันจะมี เราต้องรีบรีบจบได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะรีบจบเลยนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งยิ่งยื้อยิ่งโดน debuff หนักเข้าไปเรื่อยนะครับ นี่นะ ulti ไปเลยนะครับ แล้วก็ยัดของดัดไปหมดเลยนะ น่าจะตายแล้วครับ สมมุตินะครับใน phase นี้นะครับ ถ้าเราตีเลือดบอสนะครับ กายครึ่งนะครับ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ นี่มันจะรีเลือดนะ โอ้โห เสียดายการ์ดดัดมากนะครับ สมมุติถ้าเราตีกายครึ่งหรือ กาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะรีเลือดจนเต็มหลอดเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่า ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ นี่แหละนะครับ ในเฟสที่สี่นะครับ ก็สบายแล้วนะครับ สำหรับผมแล้วก็อันติยัดไปเลยนะครับ นี่เลยนะ น่าจะตายนะครับ อย่างนี้เลยนะ อันติป๋าผมก็หกนะ ก็รับประกันความแรงแน่นอนนะครับ ตายแหละ บึ้มไป โอ้โห ไม่ตาย <laughs> เหลือนิดหนึ่งนะครับ ขอการ์ดฮิว โอ้โห การ์ดฮิวไม่ขึ้นเลย ถ้าได้การ์ดฮิวน่าจะดีมากนะครับ เพราะว่าเอาไป เพิ่มเลือดให้ทีมได้นะ เพราะว่าเวลาเราขึ้น เฟสสามนะครับ มันจะ ช่วยฮิว จนเลือดเต็มนะครับ เวลาเริ่ม ได้เฟสสามหรือ ชั้นสามนะครับ ก็จะ ทำให้เราเลือดเต็มนะในชั้นต่อไปนะครับ อันนี้คือผมจะ โอ้โห อยากอะไรอย่างนี้ เอา เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็น ดี เอ็น นะ เอามาฮิวแล้วกันนะครับ อันตี ดี เอ็น มันจะเป็นฮิวนะ แล้วก็เล่นเกตอันตีป่าแล้วกันนะครับ อย่างนี้เลยนะ อันนี้ผมจะยังไม่ตีนะ กลัวบอสนกตายนะครับ ผมจะฮิวไว้ขึ้นเฟสสามครับ ไม่ใช่เฟสสาม ชั้นสามครับ พูดผิดอีกแล้ว นี่เลยนะ บึ้ม โอ้โห เสียดายมากนะครับ การ์ดฮิวไม่ขึ้นนะ นี่ก็ฮิวไปเลยนะครับ ตายแล้วนะครับ สำหรับบอสชั้นนี้นะ อย่างนี้เลยนะครับ ฮิวไปเลย บึ้มไป นี่นะครับ ก็จบแล้วนะครับ สำหรับ ชั้นสองนะครับ ไว้เจอชั้นสามในคลิปหน้านะครับ ไปละ